สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chomnut Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนโจทย์แข่งขันมอต้น อี พี หนึ่ง ค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อนี้นะคะโจทย์กำหนดให้ x กับ y เป็นจำนวนจริง โดยที่โจทย์ก็ให้สมการมานะคะ แล้วโจทย์ก็ให้หาค่าของ สิบห้า x บวกกับ แปด y ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำให้เศษ เอ่อ ทำให้ทศนิยมตรงนี้นะคะ แปลงเป็นเศษส่วนค่ะ ทำได้โดยการเขียนเป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดทอนเลขค่ะ ถ้าใช้แม่ห้าก็จะเป็นตัดได้ ยี่สิบ กับได้ หนึ่งร้อยห้า ค่ะ ถ้าตัดแม่ห้าอีกก็จะได้ สี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะได้เป็นเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สี่ นะคะ เอาไปจับเท่ากับอันนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเอา สี่ ขึ้นไปคูณตรงนี้นะคะ เหตุผลก็คือเราจะแยกตัวประกอบตรงนี้เป็นแบบกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ และตรงนี้นะคะ ถ้าจะแยกได้มันต้องคูณ สี่ ขึ้นไปเนาะ ถึงจะง่ายนะคะ เราก็จะได้เป็น เก้า x กำลังสองบวก สิบสอง x บวก สิบเอ็ด ทั้งหมดคูณด้วย สี่ y กำลังสอง อันนี้คือกระจายเข้าไปแล้วนะคะ ตอนแรกมันจะได้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ที่เขียนมาคือมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ กระจายเข้าไปแล้วนะคะ จะได้เป็น สี่ y กำลังสองลบ ยี่สิบ y บวก เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปเรามาแยกกันเลยนะคะ แยกกำลังสองสมบูรณ์ขอแยกอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้กำลังสองสมบูรณ์ก็คือ จะได้เป็น สาม x กำลังสอง บวกกับ สอง หน้าก็คือ สาม x หลังก็คือ อันนี้คูณกันได้ หก x ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เราต้องคูณอะไรมันถึงจะได้ สิบสอง x เราก็ต้องคูณ สอง เนาะ ก็จะเป็นคูณไปอีก สอง สอง ก็คือหลังนะคะ บวกหลังกำลังสองก็เป็น สอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วตอนแรก สอง ทั้งหมดกำลังสองมันไม่มีอยู่นะคะ เราจึงต้องลบ สอง ทั้งหมดกำลังสองออกไปเพื่อจะได้มันมีค่าเท่าเดิมนะคะ แล้วเราก็ยังมีตัวนี้อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน มีตัวนี้อยู่เราก็ต้องบวกเข้าไปอีกค่ะ เป็นบวก สิบเอ็ด ค่ะ ตรงนี้นะคะมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เราก็จะจับให้มันเหลือแค่นี้ค่ะ จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก สอง ทั้งหมดกำลังสองค่ะ ลบด้วย สอง กำลังสองได้ สี่ นะคะ แล้วก็ลบ สี่ บวก สิบเอ็ด ได้บวก เจ็ด ค่ะ ค่ะ ได้ตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำสีนี้กันนะคะ จะได้เป็น สอง สอง วาย ทั้งหมดกำลังสอง ลบ สอง คูณหน้าก็คือ สอง วาย ตอนนี้นะคะเป็น สี่ วาย แล้วค่ะ เราต้องคูณเท่าไหร่คะ ถึงจะได้ ยี่สิบ วาย ก็จะเป็น ห้า นะคะ คูณ ห้า เข้าไป แล้ว ห้า เป็นหลังก็ต้องบวกหลังกำลังสองก็คือ ห้ากำลังสองค่ะ แล้วก็ลบ ห้ากำลังสองไปนะคะ เหตุผลอีกรอบนะคะ ก็คือตอนแรก ห้ากำลังสองมันไม่มีอยู่ค่ะ เราจึงต้องลบมันออกไปเนาะ แล้วก็ยังมีบวก ยี่สิบแปด อยู่อีกนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็เอามาบวกค่ะ ได้ สอง วาย ลบ อย่าลืมเครื่องหมายนะคะ ลบ ห้า ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็อันนี้เป็นลบ ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบแปด ค่ะ ก็จะได้บวก สาม นะคะ บวก สาม เราจะเอาอันนี้กับอันนี้มาจับคูณกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันก็คูณกันเนาะ อันนี้คือแยกตัวประกอบมาแล้ว เราจะมาเขียนแบบคูณกันนะคะ ก็จะได้ สาม เอ็กซ์ บวก สอง ทั้งหมดกำลังสอง บวก เจ็ด คูณกับ สอง วาย ลบ ห้า ทั้งหมดกำลังสอง บวก สาม ค่ะ แล้วก็ยังเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าวงเล็บนี้กับวงเล็บนี้คูณกันได้ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แล้วในวงเล็บมันก็คือเลข เจ็ด กับเลข สาม ซึ่งเลข เจ็ด กับเลข สาม คูณกันได้ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นตรงนี้วงเล็บนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ เจ็ด วงนี้วงเล็บนี้ต้องมีค่าเท่ากับ สาม ใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ และตรงนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ เราก็สามารถจับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก สอง ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ อะไรกำลังสองเป็น ศูนย์ ก็ต้องเป็นด้านในก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ นะคะ ก็ได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก สอง เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเราย้ายข้างสมการแล้วมันจะได้เป็นลบ สอง ส่วน สาม ค่ะ ขออนุญาตย้ายขึ้นแป๊บนึงเนาะ ส่วนสามค่ะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็น สอง y ลบห้า ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับศูนย์ค่ะ จะได้ สอง y ลบห้า นะคะ เท่ากับศูนย์ เมื่อเราย้ายข้างสมการเราจะได้ ห้า ส่วน สอง นะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ค่า x และค่า y เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถหาที่โจทย์ต้องการให้เราหาได้แล้วค่ะ นี่นะคะคือสิ่งที่โจทย์ให้เราต้องการหาเนาะ เราก็จะแทนค่า x กับแทนค่า y เข้าไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้า คูณ x ซึ่ง x เรามีค่า ลบสองส่วนสามค่ะ แล้วก็บวกกับ แปด คูณ y ซึ่ง y มีค่า ห้า ส่วนสองค่ะ เราก็จะทำการตัดทอนเลขนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด นะคะ ก็จะได้เป็น ห้า คูณลบสอง ได้ลบสิบนะคะ บวกกับ ห้า สี่ ยี่สิบ ค่ะ ลบสิบ บวกยี่สิบ ได้สิบนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้มีค่าเท่ากับ สิบ ค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครสงสัยยังไงก็สามารถถามมาได้เลยนะคะ ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ลองกลับไปฟังอีกสักรอบ แล้วก็ลองทบทวนสิ่งที่ตัวเองฟังมา ลองดูว่ามันมายังไงนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ chomnut Channel นะคะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ